เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าสาวๆมือด้วยกันนี่เขาจะคุยอะไรกันเมาท์มอยอะไรกันแต่เสียดายนะครับที่น้องคอแคลไม่มาร่วมน่าจะติดธุระแหละแล้วอย่างพี่ใหญ่ของห้องเรานั่นก็คือไอ้แจ๊สไม่ค่อยได้มี route ของพระเอกกับไอ้แจ๊สบ้างเลยแต่ในวันนี้เรามาชดเชยให้แล้วไปกับคลิปสปอยมังงะไมลิมุชิตะอิรุมะคุงภาคที่ห้าตอนที่แปดถ้าเป็นมังงะจะเป็น chapter ที่ สองร้อยเก้าถึงสองร้อยสิบ ผมคิดว่าเหล่านักเรียนโรงเรียนบาบลุสทุกๆคนหรือว่าเรา The King of อิรุมะทุกๆท่านเนี่ยก็รอมานานรอทุกๆสัปดาห์ละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากระทืบไลน์ให้พร้อมแล้วแล้วเราไปใจไปใส่กันเลยทุกท่านลืมสาวมืดมนคนนี้ไปแล้วหรือยังชีวิตประจำวันก็ธรรมดาทั่วๆไปสไตล์ปีศาจพ่นน้ำหอมแบบจัดเต็มนะผมนี่ใส่ชุดสภานักเรียนปึ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บอ่ามีโทรศัพท์เข้าเป็นเมลจากประธานนักเรียนประธานแกบอกให้ไปที่ห้องสภานักเรียนด้วยด่วนเดี๋ยวนะนี่ยังใส่น้ำหอมไม่หมดอีกเหรอใส่แบบไม่บรรยะบรรยังเลยคุมปึ๊บปั๊บใช่แล้วครับน้องคนนี้ก็คือน้องนาฟาของเรานั่นเองโอเคมาแล้วนะจ๊ะนาฟาพร้อมแล้วเนาะยังสามารถปกปิดกลิ่นอายของตัวเองด้วยน้ำหอมได้ดีเช่นเคยเลยเหมือนที่ฉันได้ขอร้องเอาไว้วันนี้มีประชุมสำคัญมากและอยากจะให้เธอนั้นเข้าร่วมด้วยนะจ๊ะและอย่างงานนี้ต้องถอดผ้าคลุมด้วยเออทำไมต้องถอดเพราะว่านี่คือปาร์ตี้สำหรับสาวๆยังไงล่ะครับอ้าวยินดีต้อนรับนะจ๊ะ new member งานนี้เจ๊อามิลิจะเป็นล่ามให้เองเธอก็ยินดีที่รู้จักทุกๆคนนะจ๊ะเธอมีนามว่านาฟาสมาชิกของเราวันนี้คนหนึ่งไม่อยู่น่าจะไปทัวร์คอนเสิร์ตแต่ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวนาฟามาแทนทั้งน้องคาร่าทั้งอาเจก็ว้าวสมาชิกใหม่เป็นประกายพวกเราขอเรียกเธอว่านาฟาจังได้ไหมฮะไม่รู้มาก่อนเลยว่านาฟาจังจะน่ารักขนาดนั้นใจเย็นๆนะทั้งสองคนเออเธอจะจะจะเก่งจะตายห่าอยู่แล้วอะโอเคเอาเป็นว่าพวกเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งขอบคุณที่มานะเกียวโรจังอ่ะฮะเรียกชื่อต้นเลยเหรอบอกเลยว่าหัวข้อวันนี้นี่เหมาะกับนาฟาจังเป็นอย่างมากจ้ะนั่นก็คือเรื่องแฟชั่นโจทย์ก็คือเรื่องโชว์ลุคสาวๆแซ่บๆเท่ๆให้ได้อย่างไรกันโอ้โหหัวข้อโดนใจแม่คือฉันอยากจะพูดเรื่องนี้มานานมากๆแล้วเอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันที่พื้นฐานเนาะในส่วนหัวจนถึงเข่าเนี่ยเราสามารถใส่เครื่องประดับลงไปได้หรือว่าจะเจาะเข่าก็ได้นะเพื่อเพิ่มความสวยงามเสื้อผ้าก็เลือกเอาแบบที่เหมาะสมกับสรีระของเราส่วนตรงหางนี่ก็หาอะไรมาประดับได้ตราบใดที่ไม่กีดขวางการใช้ชีวิตประจำวันของคุณโอ้โหแคตตาล็อกแบรนด์เนมนี่คือของลืมมากเลือกไม่ถูกหรออาเจเอมิลิไม่รู้เลยครับว่าเสื้อผ้าของตัวเองนั้นมีแต่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นพอดีว่าคุณพ่อซื้อให้ฉันนะจ้าส่วนผ้าคลุมของนาฟาจังนี่ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะมันช่วยทำให้ผู้ที่สวมมันนะตัวเล็กลงแต่ตอนนี้ถอดมันไว้แล้วมาใส่เสื้อผ้าที่มันน่ารักกันดีกว่าเนซังเราแนะนำให้เจเอมิลีน่ะได้ใส่ชุดเดรสแบบเป็นวันพีซนะมันเข้ากับคุณมากๆจ้ะนาฟาจังลองใส่กระโปรงเหี่ยนดูไหมจ๊ะน้องขาเราคิดว่ากระโปรงตัวนั้นน่ะมันสั้นเกินไปผู้ชายก็ไม่ใช่ชอบใจฤดูหนาวนะเพราะว่าพวกผู้หญิงน่ะชอบจะใส่กระโปรงยาวเพื่อกันหนาวแล้วมันทำไมวะกระโปรงยาวแล้วมันทำไมเอ็งอยากเห็นแต่กระโปรงสั้นๆเหรอวะฮะน้องคาร่าก็ได้บอกว่าถ้าหากว่าเน่ซังใส่กระโปรงสั้นน่ะไอลิสคุงโกรธแน่นอนอืมฉันนึกว่าลิสคุงเนี่ยจะชอบผู้หญิงที่ใส่กระโปรงยาวๆซะมากกว่าไม่ใช่อะเขาหวงวันนี้เน่ซังนี่มีเครื่องประดับปีกด้วยนะไหนอยากจะให้อาเจอเมลี่เรากางปีกออกมาจะได้ประดับกันโอ้โหปีกเจ๊โคตรใหญ่ สาวๆคือชอบใจโคตรเท่โคตรสวยอะจ้าปีกของนางอุ๊ยอุ๊ยคนโดนชมมันเขินนะแถมยังเป็นปีกสีแดงซะด้วยเท่ระเบิดอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าตอนที่เอาไปลงสีมันจะเป็นปีกสีแดงหรือเปล่านะอาจจะเป็นที่สรีระของเชอเมริด้วยครับเพราะว่าเชอเมริเป็นคนตัวใหญ่ปีกก็เลยใหญ่ตามละมั้งแล้วปีกของน้องคาร่าเป็นยังไงล่ะฮึเออปีกของฉันน่ะหรอถ้าพูดถึงเรื่องปีกแล้วเนี่ยเน่ซังเพิ่งได้เรียนรู้คาถาใหม่จากอาจารย์รามาเมื่อไม่กี่วันก่อนนั่นก็คือการเปลี่ยนสีผมเป็นสีดำนี่เป็นยังไงล่ะจ๊ะอุ้ย ดูเอเชียดูฟุ้งดูฟลิงอ่ะเราสามารถเปลี่ยนสีผมได้เป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการว้ายเทสดีจ้าน้องคาร่าก็เลยเปลี่ยนสีผมให้กับเจอเมริมันซะเลยโอ้โห สาวๆตื่นเต้นมากในตอนที่เห็นอาเจอเมริหัวทองอยากให้เวอร์ชันอนิเมะมาไวๆจังผมอยากเห็นตอนที่ลงสีของอาจารย์เอมิลี่หัวทองอะครับอ๋อไม่ใช่หัวทองซะเดียวครับเป็นสีบรอนซ์เออก็ประกันแต่งหน้าแต่งตาทำผมแต่ละคนกันเสร็จโอ้โหสวยเหลือเกินจ้ะจรัสมากเป็นปาร์ตี้ที่สาวๆพูดคุยกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ no social media แบบนี้คือหายากนะผมไม่เคยเห็นเลยอะพอพูดถึงโซเชียลมีเดียก็ส่งรูปไปให้กับน้องคอแคลดูโอ้โหรู้สึกพลาดมากจ้ะตอนนี้น้องนาฟาก็ถูกเพิ่มเข้าที่กลุ่มไลน์สาวๆไปที่เรียบร้อยก็ลองแบบเอาผ้าคลุมออกดูแล้วเดินโชว์ตัวหนุ่มๆเพื่อหันให้ควักคอแทบจะขาดอ้าสาวสวยคนนั้นเป็นใครอ่ะเป็นนักเรียนใหม่เหรอเฮ้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเธอคนเนี้ย
อุ๊ยตายแล้วข้างหน้าเป็นอิรุมะคงด้วยล่ะก็แบบเดินผ่านกันเดินสวนกันแบบโดยที่ไม่ได้สังเกตอะไรพอเดินผ่านไปสักแป๊บหนึ่งอิรุมะคงก็มีแบบเอ๊ะเอ๊ะบ้างนะ
อิรุมะคุงหันกลับมาเลยก็ได้บอกว่าเอ่อขอโทษนะครับนั่นใช่คุณนาฟาหรือเปล่านะอ่าขอโทษครับผมอาจจะเข้าใจผิดไปเองพอดีว่ากลิ่นของคุณเหมือนกับเพื่อนของผมมากเลยนี่ขนาดปลอมตัวแล้วนะเนี่ยยังจำได้อีกเหรออิรุมะ หนึ่งในด้อมพระเอกละมั้งเนี่ยก็กรีดลั่นเลยจ้าเขินเออ ส่วนพี่โรเวก็แนะนำเลยว่าก้าวทีละเล็กทีละน้อยพัฒนาไปเรื่อยนะนาตาชาสรุปน้องนาฟานี่มีกี่ชื่อวะเนี่ยในตอนที่สองสาวกำลังเมามอยกันอย่างสนุกสนานก็มีมือคนหนึ่งไปสะกิดพอดีไอ้แจ๊สเผลอติดนิสัยขโมยภาชนะของคุณมาขอโทษด้วยนะครับอ้าว ห้องนักเรียนในปกติแรงสี่อันโดเอ็มแจ๊สคือจะบอกว่าห้องเรานี่คือป๊อปมากจ้ะเนาะเขาคือพี่ชายคนโตแห่งห้องนักเรียนในปกติเราแทบจะไม่เห็นเลยนะว่าเขาขโมยของของเราไปตอนไหนฮะเป็นบุญมากเลยที่เขาขโมยของเราปุยยุยถึงแม้เขาจะเป็นหนุ่มฮอตที่ได้รับความนิยมไปทั่วโรงเรียนบรุษเราแต่ว่าเขาก็มีความลับดำมืดที่ไม่สามารถบอกใครได้อยู่เอาใช่หันซ้ายขวาซ้ายขวาได้เวลาแล้วสินะเอาละออกมาจินนี่มาป่าแยกร่างตอนที่ดูเนี่ยเป็นสัตว์อสูรของไอ้แจ๊สนะครับเนี่ยอ๋อหอยวิ่งวนเลย น่ารักจัดน้องนี่ยังนุ่มฟูน่ากอดเหมือนเดิมเลยนะอุ้ย ฉันคิดว่านายจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนร่างเป็นร่างหดหลังที่ฉันได้แรงสีมาซะอีกนะเนี่ยโอ้โห ใช่แล้วครับสัตว์อสูรของเขาที่มีชื่อว่าเกียวโตนั่นไม่ได้มีความพัฒนาการอะไรตามแรงที่เขาได้พัฒนาขึ้นเลยอ๋อไม่ใช่ฮะไอเกียวโตนะคือชื่อพรปีศาจแต่ชื่อของจริงๆของน้องอ่ะชื่อว่าสปูเอาล่ะสปูได้เวลาโจมตีมาที่เป้านี้เลยความคาดหวังก็คือวิ่งเข้ามาชนแล้วแผ่นมันพังใช่ไหมครับไม่ฮะวิ่งเข้ามาเล่นกับแผ่นเออน่ารักจัดไม่ใช่สิฉันอยากให้นายนะวิ่งมาชนไม่ชนกระโดดทำไมเนี่ยไม่ว่าจะฝึกให้ออกอาวุธมากเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมถึงกลายมาเป็นเหมือนกับละครกิจกรรมเฉยเลยฉันไม่กล้าอวดสัตว์อสูรกับใครเลยบอกตรงนะแต่เอาจริงนายน่าจะหาตังค์ให้ฉันได้อยู่อะอะไรอยากกินลูกบอลเหรออ่ะเดี๋ยวฉันหาลูกบอลให้นะอยู่ตรงไหนวะอ้าวหาลูกบอลทำไมทำไมเจอพระเอกอ่ะปิดไอ้เหี้ยแม่งปิดล็อกเกอร์คืนด้วยขอโทษที่มารบกวนนะแจ๊สคุงอ้ายทำไมนำอยู่ตรงนี้อิรุมะคุงถ้าถามว่าอยู่ตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็อยู่ตั้งแต่ก่อนที่ไอ้แจ๊สจะเข้ามาอีกครับก็เกินปุยว่าแต่แจ๊สคุงมาทำอะไรที่นี่หรอด้วยเหตุนี้ไอ้แจ๊สก็เลยยัดตังค์พระเอกอยากให้พระเอกนะลืมสิ่งที่ได้เห็นอะฮะอืมต่างคนต่างมีความลับฮะที่อิรุมะมาในห้องนี้เพราะว่าอยากจะแอบกินขนมแบบเงียบๆแบบเออพอดีเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วอะถ้าฝั่งไอ้แจ๊สก็จะฝึกอสูรรับใช้ของตัวเองให้เทพขึ้นอืมจริงๆอิรุมะคุงก็แนะนำว่าไม่เห็นต้องต้องอายเลยเออเอออสูรรับใช้พระเอกเนี่ยน่าน่าอายกว่าเยอะก็คือถ้าเอาไปเทียบกับอสูรรับใช้ของเพื่อนๆอย่างเช่นกอกอนสเน็กของอาร์สมูดิอุสหรือว่าคลาบี้ของแซปน็อกซาโบรแล้วยิ่งเป็นหมาป่าหิมะกับจิ้งจอกราชันของน้องคอแคลแล้วอือหือของเรานี่คือหนูไปเลยลิงของไอรีสก็ฉลาดจัดไม่ต้องพูดถึงเหยี่ยวของพี่สิงโตเลยนะโอ้โหโคตรเท่ลองเปรียบเทียบดูสินี่คือสัตว์อสูรของฉันและนี่คือสัตว์อสูรของเพื่อนๆโอ้โหไม่กล้าจะเอามาเดินข้างกายเลยทีเดียวมันมุ้งมิ้งไปเออเดี๋ยวนะไอ้แจ๊สมึงลืมไปหรือเปล่าเนี่ยสัตว์อสูรของอิรุมะก็น่ารักของน้องคาร่าก็น่ารักนี่ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้นะจริงๆรูปลักษณ์ของสัตว์อสูรเนี่ยจะสะท้อนมาจากตัวตนของเจ้านายจริงๆแล้วสัตว์อสูรของฉันหน้าตาควรจะเป็นแบบเนี้ยโคตรโหดโคตรน่ากลัวแต่มาดูความเป็นจริงสิน่ารักตะมุตะมิมากหรือว่าจริงๆแล้วฉันเป็นคนน่ารักกันวะอิรุมะกู <laughs> เออหรือว่าพี่แจ๊ดเป็นคนน่ารักกันนะถึงแม้ว่าแรงของฉันจะอัพมากเพียงใดสัตว์อสูรของฉันก็ยังเหมือนเดิมมาเพื่อนดูดิมีหลายครั้งที่ฉันอยากจะยกเลิกสัญญากับสัตว์อสูรตัวนี้แต่จริงมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้นแหละฉันไม่กล้าทำหรอกมันไม่ใช่ความผิดของน้องเลยมันเป็นความผิดของฉันเองที่คิดจะทอดทิ้งเขาฉันผิดเองที่จินตนาการเอาไว้ไม่ใช่แบบนี้และอีกอย่างยังน่ารักน่าฟันอีกอะว้าวอืมเอาตรงไหนไม่เหมือนอิรุมะคุงก็บอกงี้ฮะมันเหมือนกันเหรอจริงอยู่ที่แจ๊สมักจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือการขโมยขโมยหรือว่าทำตัวเกลงเกเรเป็น bad boy อะไรประมาณนั้นแต่จริงแล้วแจ๊สคุงนะเป็นคนที่ใจดีมากๆมักจะคำนึงถึงผู้อื่นอยู่เสมอๆและนายมักจะพัฒนาตัวเองเสมอๆทุกครั้งที่เราคาดหวังในตัวของนายอิรุมะเชื่อว่าถ้าหากว่าถึงเวลาจำเป็นจริงๆน้องสัตว์อสูรของแจ๊สคุงต้องพึ่งพาได้อย่างแน่นอนถ้าอิรุมะคุงพูดแบบนั้นขึ้นมาจริงๆแล้วก็อ๋อก็สบายใจขึ้นมานะแล้วอีกอย่างน้องอะชอบเข้าใกล้คนอื่นเนี่ยชอบ skinship เหมือนนายเลยอ่ะขี้อ้อนเหลือเกินจู่ๆอิรุมะคุงก็สังเกตเห็นบางอย่างฮะที่หางของน้องไม่มีเกล็ดอยู่เว้ยดูสิดูสิมันเปล่งประกายราวกับอัญมณีเฮ้ยจริงด้วยอิรุมะคุงเหมือนในหนังสือเขียนไว้เป๊ะเลยแสดงว่าตอนนี้น้องอยู่ในร่างพัฒนายังไม่ได้ตัวเต็มวัยถ้าหากว่าถึงเวลาที่เหมาะสมน้องคงจะกลายเป็นร่างที่น่ากลัวขึ้นมาอย่างที่จินตนาการไว้นั่นแหละถ้าอิรุมะพูดขนาดนั้นเราลองมาพนันกันหรือเปล่าเอาจัดไปดิ อิรุมะคุงพนันเลยว่าเขาต้องเติบโตมาเท่ๆอย่างนายอย่างแน่นอนเลยแจ๊สคุงเอาล่ะพอสบายใจอิรุมะคุงก็ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบุยเอาล่ะก็อย่างที่อิรุมะคุงพูดนั่นแหละนายก็ค่อยๆโตไปนะเป็นก้าวที่เล็กๆที่ยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์คือตอนน้องแกอื้อครับอื้อออกมาเป็นขนมเป็นลูกกวาดเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่น้องแกไม่ได้อื้อ น้องแกไปขโมยขนมพระเอกมา <laughs> เหมือนเจ้าของเด้เลยทำตัวน่ารักแต่ที่แท้ไปขโมยของจ้าเอาละครับคลิปนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้กว่าจะมาก็อาทิตย์หน้าใช่ไหมจะรออยู่ยายสับสับขา <laughs> สมัครสมาชิกเลยดีกว่าไหมเพื่อไปรับชมจนจบภาคแล้วก็ภาคต่อไปด้วยถ้าหากว่าท่านกดติดตามแล้วไม่มีปุ่มสมัครสมาชิกเด้งขึ้นมาหรือว่าปุ่มจอยนั่นเลยครับก็ให้ไปที่คำอธิบายคลิปก็จะมีลิงก์ให้เรากดไปสมัครสมาชิกได้เลี้ยงกาแฟผมเดือนเพียงละยี่สิบบาทถูกมากหรือท่านอยากจะเลี้ยงกาแฟแก้วที่มีมูลค่าที่แพงกว่านั้นผมก็ยินดีดีใจด้วย ยังไงซะก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้าว่าท่านใดที่ไม่ได้สมัครสมาชิกผมก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วยาวๆยันกลางปีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอิรุมะคุงมาครบทุก chapter แล้วอะไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอะก็ประมาณนี้แหละครับเอาเป็นว่าพวกเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยครับมันจะได้แจ้งเตือนท่านในคลิปใหม่ที่มา bye bye ครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับเหล่าอัศวินไม่ใช่ <laughs> เหล่านักเรียนบาบิโลนทุกๆคนย่า
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันวันไม่ทำอะไรแต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวันนั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้านเธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ